เอาเลยครับก็สวัสดีอีกรอบหนึ่งนะพบกับเกม Virtual droid นะผมหรือ vrchat มือถือนั่นเองนะครับผมเดี๋ยววันนี้ เราขอเปิดช่วงใหม่เลยแล้วกันนะผม <laughs> นั่นก็คือช่วงโหยหาความรักความเมตตานะครับผมก็วันนี้เป็นวันเกิดผมพอดิบพอดีนะผมเราจะมาขอเขา อวยพร เนื่องจากเหงานะผมไม่มีคน ให้พรให้ของขวัญอะไรเลยนะผมก็เดี๋ยวเรามาหาความรักความเมตตาจากเกมนี้ก็แล้วกันนะครับผม <laughs> รู้สึกตัวทุเรศตัวเองจังเลยนะผมไม่มีคนคบเนี่ยนะ อ่ะนะครับผมเดี๋ยววันนี้เราอย่างที่บอกไปเดี๋ยววันนี้เราจะไปขอทุกคนอวยพรเรานะครับผมเดี๋ยวทุกคนสงสัยว่าเฮ้ยพี่ทำไมอายุป่านนี้ถึงไม่มีแฟนสักทีนะผมก็บอกไว้ก่อนว่าผมเก็บสิ่งไว้ชิงโชคนะครับผม นะครับผมไปเดี๋ยววันนี้เราจะไปขอทุกคนอวยพรปีใหม่ทุยนะผมอวยพรวันเกิดนะครับผม อะไรนะ
<laughs> อ๋อนึกว่าพูดไม่ได้ ผมทักเฉย
ไม่เสียงนายเบามากไม่ได้ยินเลย
ๆเหรอ
เราอุตส่าห์เปิดไมค์ดังแล้วนะ ยังไม่ได้ยินเลย
ว้าว
เริ่มได้ยินละเริ่มได้ยินละ
ผมต้องพูดใกล้ขนาดนั้นเลย
นายชื่ออะไรนะ
เราชื่อขนมจีบ
เฮ้ยชื่ออย่างเท่ครับผมนาย วันนี้วันเกิดเราช่วยอวยพรหน่อยได้ไหม
ขอให้ เฮงเฮงรวยรวยๆปีนี้ปีชอง
โอเคขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากขอบคุณมาก
อ่ะเจริญเจริญ
ขอบคุณครับผมสาธุสาธุนายด้วยนายด้วยนายด้วย
สาธุ
<laughs> อ๋อ พอดีว่าวันนี้วันเกิดเราช่วยอวยพรหน่อยได้ไหม
อ๋อสุขสันต์วันเกิดนะคะ ขอให้เจอแต่สิ่งดีๆนะคะ
เฮ้ยนาย
เอา
เราเคยเจอกันไงไม่รู้อะ
ไม่ใช่
จริงหรือเปล่า
คุณเรียกผมว่าไอเซียนอีเสือ
เอาจริง
งั้นคุณต้องอวยพรผมแล้วเพราะวันนี้วันเกิดผม
สุขสันต์วันเกิดครับขอมีความสุขมากๆนะแก่ขึ้นอีกปีนึงแล้วนะเราอะ
รู้สึกแก่เลยตอนนี้เป็นมะเร็งลำไส้ระยะสุดท้ายแล้วเนี่ย
โอ้
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรเนี่ยชื่ออะไร
ผมชื่อก้องภพ
โอ้สวัสดีครับคุณก้องพอดีว่าวันนี้วันเกิดผมอะช่วยอวยพรหน่อยได้ไหม
โอ้ได้ครับ ขอให้คุณ มีแต่ความสุขมีแต่ผู้หญิงเข้ามาจีบนะครับ ขอให้คุณอยู่อายุยืนนานขอให้คุณ เจอแต่สิ่งดีๆ Happy birthday to you ครับผม
ขอบคุณครับผมสาธุสาธุ
โอเคครับ เดี๋ยวร้องเพลงฟังหน่อย Happy birthday
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับชื่ออะไรเนี่ย
ชื่อตามบนหัวเลยค่ะ
แต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพอดีว่าอยากจะช่วยอวยพรหน่อยหน่อยวันนี้วันเกิดเราอะ
วันนี้วันเกิดเหรอ
ใช่วันนี้วันเกิดเลยอยากให้มีใครสักคนช่วยอวยพรหน่อย
ให้พรอะไรดีนะ ขอให้มีความสุข ขอให้ร่างกายแข็งแรง ขออะไรอีกนะ ขอ
เงียบแบบนี้กำลังคุยกับแฟนอยู่ใช่ไหมเนี่ย
ไม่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 
เอาก็เห็นว่าเงียบอ่ะเออเราก็ไม่อยากจะไปขัดจังหวะคนเขามีแฟนกัน
อยู่คนเดียวเนี่ย
อ๋อหรือเปล่าบางทีเธออาจจะคุยแชทอยู่ก็ได้เนี่ย
ไม่มีเคฟซี
อ่าโอเคโอเคขอบคุณที่อวยพรนะผมขอบคุณที่อวยพร เอาเป็นว่าขอบคุณมากแล้วกัน เอาเป็นว่าไม่รบกวนละไม่รบกวนละเชิญรักกันต่อเลยผมไปผมไม่ยุ่งละผมไม่ยุ่งละ
ฮะฮะ
เพราะจังเลยอะครับ
ใช่ใช่เพราะมากเลยอ่ะ
แต่ก่อนหน้านั้นอยากจะขออะไรสักอย่างได้ไหมครับผมทั้งสองคนเลย
ครับผม ครับครับ
เหรอ
ช่วยอวยพรหน่อยเดี๋ยววันนี้วันเกิดเราอะอวยพรหน่อย
คนไหนอะ
เขาเกี่ยวกับ
เนี่ยคนนี้เนี่ยที่นั่งอยู่เนี่ยที่นั่งโดดเดี่ยวอยู่เนี่ย
แม่เขียวๆใช่ไหม
ใช่
ขอให้นายสุขภาพร่างกายแข็งแรงโตเร็วๆ เรียนจบปริญญาเอกปริญญาโทหางานดีๆได้สาธุ
สาธุ
ร่ำร่ำรวยๆเด้อ
สาธุ นายด้วยนายด้วย
สุขสันต์วันเกิด
สั้นๆแต่ได้ใจความ อ่าโอเคโอเคโอเคขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากกวนแล้วไม่กวนแล้ว
พี่เด็ก
เชิญจีบกันต่อเลยไม่รบกวนแล้วไม่รบกวนแล้ว
อะไรนะว่าอะไรนะเมื่อกี้ว่าอะไรนะ
เปล่าเปล่าเปล่าไม่มีอะไรไม่มีอะไร
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับเนี่ย ชื่ออะไรชื่ออะไร
อ๋อ เออผมเรียกผมแมวอ้วนก็ได้นะฮะ
อ๋อแมวอ้วน
ว่าแต่ไม่เรียนเลยไงครับผมมาออนเกมแบบนี้หรือว่าโดดเรียนอยู่ หัวเราะแบบนี้ใช่เลยนะผมใช่เลย
เรากำลังโดดเรียนอยู่
นี่แหละอนาคตของชาติละสุดยอดไปเลยนะฮะ เอาหายไปเลย เอามาแล้วมาแล้ว
แล้วนี่พวกคุณไม่เรียนกันเหรอครับฮัลโหล
เออผมเรียนจบแล้วครับผม
อ๋อแล้วตอนนี้ เรียนจบแล้วก็คือทำงานแล้วปะ
ใช่ครับผม
ผมก็เรียนจบแล้ว
อืม
เออไหนไหน
อายุเท่าไหร่อะอายุเท่าไหร่บอกได้ไหม
นี่เนี่ยที่ผมมาก็เพื่อเรื่องนี้แหละครับผมเออพอดีว่าวันนี้เรามาแบบมาให้ทุกคนอวยพรหน่อยวันนี้วันเกิดเราพอดีพอดีเลย
อ๋อ
โอ้วันเกิดตรงกับเพื่อนเราเลย
อยากได้แบบ
อ๋อ
คำอวยพรสักคนละประโยคหน่อยครับผม
สุขสันต์วันเกิดครับ
ก็ ขอให้ปีนี้ไม่ได้สิ่งดีๆเข้ามานะครับ
โอเคผมสาธุสาธุขอบคุณทุกคนครับผมขอบคุณทุกคนมาก ปกติไม่ค่อยจะมีคนอวยพรไง มีแต่คนสาปแช่ง
ขอให้มีความสุขค่ะ
ขอให้สาวตึม
โอเคโอเค
ปีที่แล้วก็ แล้วแล้วกันไปนะปีนี้ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามา
ใช่ใช่ปีที่แล้วก็โดนอกหัก10 คนก็แล้วแล้วก็ไปปีนี้หาใหม่ได้
โอเค
โอ้โหสม
โอ เกินเกินอย่างนั้นอะ
เฮ้ยเอาเรื่องจริงมาพูดเลยเนี่ยไม่ได้ล้อเล่น
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับชื่ออะไรเนี่ย
ชื่อเฟิร์สครับเฟิร์สสอเสือนะครับ
อ๋อพอดีว่าเออวันนี้วันเกิดเราอะช่วยอวยพรหน่อยได้ไหม
อ่า อวยพร ไม่เคยอวยพรด้วย
เฮ้ยนะครั้งแรกก็จะเจ็บๆหน่อยอะ
อ่า มัน
อ๋อโอเคครับผมโอเคขอบคุณมากครับผมเป็นความอวยพรที่สุดยอดมากครับผมขอบคุณจริง
เดี๋ยวเดี๋ยวแค่ถามชื่อก่อนถามชื่อก่อน
ๆอ๋อผมชื่อว่าแมวอ้วนครับผมแมวอ้วนแมวอ้วน เนี่ยแฟนผมชื่อน้ำหนึ่งในข้างๆเนี่ย
ไป
อ้าไม่ใช่
อุ้ยโดนเมินซะแล้วล้อเล่นล้อเล่นอะไรนะนายอะไรนะนาย
เออเปล่าเปล่าเปล่าลืมไปเถอะ งั้นก็สุขสันต์วันเกิดนะครับ
อ่าโอเคโอเคขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากขอบคุณมาก ขอบคุณคุณเฟิร์สด้วยครับผม อ๋อ อ๋อไม่มีไมค์ใช่ไหมไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับผม พอดีว่าอยากจะ ให้แบบวันนี้วันเกิดผมไงเลยอยากจะให้แบบคุณอวยพรวันเกิดผมหน่อย อวยพรหน่อยอวยพรหน่อย โอเคครับผมขอบคุณมากขอบคุณมาก แค่นี้แหละมาแค่นี้แหละไปละไปละไปละ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีฮะ
โอ้โห skin อย่างเท่อะ ชื่ออะไรครับผมชื่ออะไรอะ
กินจากเกมเกมหนึ่งฮะ
อ๋อพอดีว่าวันนี้วันเกิดผมพอดีอะช่วยอวยพรหน่อยได้ไหม
ผมไม่เก่งเลยสิ
ไม่เป็นไรครับผมไม่เป็นไรไม่เป็นไรอวยพรสักประโยคนึงก็ได้ครับผม
Happy
งั้นก็
birthday to you
ขอมีความสุขมากๆนะครับ อ่า
เอาจบแล้วเหรอจบแล้วเหรอ
อืมก็เพื่อนนั่นแหละไม่รู้จะพูดอะไร
อ๋อขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากขอบคุณมากแค่นี้แหละมาแค่นี้แหละ ขอบคุณครับผมขอบคุณอีกทีครับผม
วันนี้วันเกิดค่ะ
วันเกิดผมครับผมวันเกิดผมอยากให้อวยพรหน่อย
อ๋อ งั้นมีความสุขมากๆนะร่ำรวยร่ำรวยแข็งแรงนะ ก็ มาไขวันนั้น
โอเคครับผมขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากครับผมโอ้ดีใจมากเลยอะ โอ้โหแหลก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  ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับเดี๋ยวไปละเดี๋ยวไปละเดี๋ยวไปละ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมชื่ออะไรเนี่ย
ชื่อขาวครับ
อ๋อพอดีว่าวันนี้วันเกิดผมอะช่วยอวยพรหน่อยได้ไหม
อวยพรว่าอะไรดีนะ
อะไรก็ได้ผมสักประโยคหนึ่งสักประโยค
ขอให้รวยๆนะครับ
โอเคครับผมขอบคุณมากครับผมขอบคุณมาก
ครับ
ครับผมได้ยินปะ กูว่ากูตอบเขาแล้วนะ
ได้ยินได้ยินเห็นกำลังคุยกันเลยแบบไม่อยากจะขาดอะ
กันเลยแบบไม่อยากจะขาดอะ
อ๋อผมคุยได้ทุกสถานการณ์ครับนายจะ
เมื่อกี้เห็นกี้ขี้อะไรอย่างไรแล้วก็ไม่กล้าทักเลย
อย่างไรเราก็ไม่กล้าทัก
อ๋อพอดีแบบ ไอ้คนชื่อไทเกอร์90เขาชอบกินขี้อะครับพอ
โอ้โห
ชอบเอาไม้ไปนั่ง
โอเคครับผม
ตัวเองด้วย
พอดีว่าวันนี้วันเกิดผมอะช่วยอวยพรหน่อยได้ไหม
ใช่
วันนี้วันเกิดผมอะช่วยอวยพรหน่อยได้ไหม
อ๋อพรุ่งนี้ก็วันเกิดผมเหมือนกันครับ
โอ้ยพอดีเลยพอดีเลย
ขอให้คุณสุขภาพขอ
โอ้ยพอดีเลยพอดีเลย
ใช่ครับขอให้คุณสุขภาพแข็งแรงมีลูกเต็มบ้านมีหลานเต็มเมืองนะครับสาธุ
คุณด้วยผมอวยพรล่วงหน้าแล้วกันขอให้ร่ำให้ขอให้รวยขอให้รวยเท่าแขนครับผม
ร่ำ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  ร่ำร่ำรวยรวย
รวยเท่าแขนนะครับผม
แขนนะครับ
เอาเหมือนกันเลย
ผมขอให้คุณร่ำร่ำรวยรวยแขนเหมือนกันนะครับ
เอาเหมือนกันเลย
ใช่ครับร่ำร่ำรวยแขนมีลูกเต็มบ้านมีหลานเต็มเมืองนะครับ
<laughs> โอเคครับผมโอเคโอเคครับขอบคุณมากครับผมขอบคุณมาก
ครับผม
หุ้ยชื่อกะทิสุดยอดนะครับผม พอดีว่าวันนี้วันเกิดผมช่วยอวยพรหน่อยได้ไหม
ขอให้มั่งมีสีสุขสุขภาพแข็งแรงมีความสุขเยอะๆไม่เจ็บไข้ได้ป่วยนะครับสาธุ
สาธุขอบคุณมากครับผมขอบคุณมาก
เจริญพรครับผม
ขอให้เจริญเจริญเด้อ
เฮ้ยได้ไงว่าเราเจริญเนี่ย
ไม่ถึงเราไม่ถึงอวยพรตัวเอง
อ๋อ
เอ้านี่คุณเชียร์ลุงตู่ใช่ไหมเนี่ย
เอ้ยไม่มีใครร้อง Happy Birthday เดี๋ยวมาร้องให้ เดี๋ยวจะร้องให้เพลง Happy Birthday ให้ Happy Birthday to you เอลเอล
เอ้าเอ้า เอ้าไปซะละอะไรวะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับผมชื่ออะไร
ชื่อพุดดิ้งครับ
ชื่ออะไรนะ
พุดดิ้งครับ
อ๋อชื่อพุดดิ้ง
ใช่ใช่
อุ้ยน่ากินจังวะ <laughs> ชื่อโคตรน่ากินเลย
ครับ
เออโอพอดีว่าวันนี้วันเกิดเราอะอยากจะให้นายอวยพรเราหน่อย
สุขสันต์วันเกิดนะครับ
โอเคครับผมโอเคโอเคโอเคแค่นี้แหละต้องการแค่นี้แหละ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมว่าไงครับ
มาทำอะไรตรงนี้เนี่ย
อ๋อ เหม่อลอยครับผมคิดด้วยสิ
เหมือนกันเลยเพิ่งอกหักเลยเนี่ย
<laughs> อกหักแล้วครับ
ใช่เพิ่งโดนทิ้งไปหมาดๆเนี่ยไม่กี่วินาทีที่แล้วเนี่ย
แล้วไปเจอมายังไงครับผม พอจะเล่าได้ไหม
สวัสดีครับพ่อแม่
ช่วยรบกวนอย่าแทรกเวลาคนเขาพูดได้ไหมครับ
อ๋อพอดีว่าวันนี้วันเกิดผมอะ นอกจากจะเป็นวันเกิดผมแล้วยังเป็นวันอกหักผมด้วยผมช่วยอวยพรหน่อยได้ไหมครับ
อวยพรวันเกิดเหรอ
ใช่ใช่
ก็ ขอให้วันพรุ่งนี้เป็นวันที่ดีของคุณครับ
ขอบคุณครับผมน้ำตาจะไหลเลย เอาแล้วครับผมเป็นไงบ้างครับผมกับวันนี้ที่เราให้คนที่เล่น vrchat มือถือนะครับผมได้มาอวยพรให้แก่คน วันเกิดให้เรานะครับผมก็ตอนนี้เป็นวันเกิดของผมพอดิบพอดีนะครับตอนนี้ก็อายุ20กว่าๆแล้วนะ <laughs> 20กว่าๆแล้วนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะผมขอบคุณทุกคนที่แบบอวยพรให้ผมทุกๆคนเลยนะผมไม่ว่าจะเป็นในชีวิตจริงหรือในเกมนะครับผมแล้วก็ขอบคุณที่แบบ ติดตามช่องนี้มาเนิ่นนานนะผมตั้งแต่2016 2017นะครับผมก็ขอบคุณจริงๆถึงแม้ ยอดซับจะไม่ถึง 1,000 ก็ตามแต่นะครับผมทำด้วยใจล้วนๆนะครับผมก็ขอบคุณจริงๆนะครับผมก็วันนี้มาแค่แบบ ไม่เขาอวยพรเล่นๆนะครับผมก็คือปกติผมก็ไม่มีใครอวยพรแล้วละเหงานะ <laughs> ไม่มีเพื่อนสักคนหนึ่งเลยผมโคตรจะเหงานะครับผมก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็ ถ้าใครชอบวิดีโอแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมแล้วก็ถ้าชอบมากๆก็คอมเมนต์มาเยอะๆนะครับผมฝากแชร์ด้วยล่ะนะครับผมก็บ๊ายบายครับผมเห็นไหมทุกคนตรงนี้คือแบบ โอ้โหแบบจีบกันนะแล้วเราก็อิจฉานะครับผมเราจีบใครไม่ติดเลยสักคนเดียวนะครับ อ่ะผมบ๊ายบายบ๊ายบายครับผมบ๊ายบายบ๊ายบาย